น้อง บ่าวเล็ก คนมักสดอีกแล้วเนาะ ยกเลย บ่มีปัญหา สวัสดีพี่น้องเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ วันนี้มาพบกับสองเล็กบอฟันเช่นเก่าเช่นเคยนะ วันนี้บอเล็กสิมากินนี่เนาะ ก่อนไปทำงานพี่น้องสวัสดีวันพุธละจ้านะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอเล็กได้เนาะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะ เดี๋ยวบอเล็กสิตอบกลับไป ขอขอบใจเด้อพี่น้องเนาะที่คอย support บอเล็กตลอดมานะพี่น้อง มามื้อนี้มากินเมนูเส้นนี้แล้วพี่น้อง มีอ่า อีหยัง เส้นสีดำแล้วก็เส้นสีดำอ่า อยู่ฝั่งลาวคือว่า อ่าเฟอว่ะเส้นเฟอเส้นเฟอสีดำแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็บะหมี่ไวๆพี่น้อง มามา แซ่บๆกับบอเล็กจังหวัดมีสามอย่างพี่น้องเนาะ คนมักเส้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง ก่อนไปทำงานเนาะเติมพลังก่อนพี่น้อง ร้อนๆอยู่เด้อพี่น้องคักหลาย นี่ มีสามสีพี่น้องสีขาวสีเหลืองสีดำโอ้คักหลายมา จัดไปพี่น้องบ่หลายแน่เสียหางเนาะ มีเนาะ บ่เลยก็อากาศมาผมเปียกเลย อืม ค่อนข้างว่าสีดำนี่ถือว่า เป็นนุ่มๆแซ่บๆเลยพี่น้อง ต้มบะหมี่เนาะพี่น้อง ต้มบะหมี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ เฟอสีดำพี่น้อง อืม โอ้ข้างหลังพี่น้องหอมง่อยๆเลย สวัสดี เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะครับพี่น้อง ถ้าเพื่อนใหม่มาติดตามแรกๆก็คอมเมนต์ไว้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอเล็กติด ติดตามกลับไปพี่น้อง พี่น้องกินข้าวแล้วบ่มามา มากิน เมนูใช้เส้นกับบ่าวเล็กจากบาทไหมพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งลาววันนี้อากาศดีมากเลยพี่น้อง อ่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่ พี่น้อง ส่องมาให้ห้อยๆเนาะแรงจ้อยๆเนาะ อืม เมนูเส้นนี่กินง่ายพี่น้องก่อนมาทำงานถ้าว่าไผบ่เรื่องบ่เคยก็ ประมาณถ้าว่ากินข้าวสวยๆนี่ก็ หิวข้าวพี่น้องหิวข้าวไป เมนูเส้นง่ายๆแต่อร่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวจานเดียวนี่แหละพี่น้อง ไปทำงานเลยเนาะ <coughs> เดือนนี้ก็เดือนสิบแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งลาว หรือว่าพี่น้องฝั่งไทยเนาะ คล้ายๆคือกันเลยเนาะพี่น้อง เตรียมต้อนรับเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้งแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าฤดูหนาวอยู่เวียงนี่สูงสุดก็ประมาณ แปด เก้า สิบองศาพี่น้อง ถ้าอยู่บ้านบ่าวเล็กอยู่ทางหัวพัน อ่าลบหนึ่งองศาก็มีนะพี่น้องหนาวหนาวมากเลยพี่น้องเนาะ ถ้าบ่าวเล็กมีโอกาสได้ไปพี่น้องทาง กับทางบ้านเกิดหัวฟันเนาะพี่น้อง บ่าวเล็กสิถ่ายวิว วิวทิวทัศน์ธรรมชาติมาให้เบิ่งพี่น้องว่าสวยงามปานใดเนาะ <coughs> ถ้าเล็กมีโอกาสไปฮอด เล็กสิตั้งใจเนาะ ถ่ายรีวิวแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมดูด้วยเนาะ แซ่บๆพี่น้อง ตอนนี้ก็หกโมงแล้วพี่น้อง บ่าวเล็กตื่นตั้งแต่ สี่โมงพุ่นนะ สี่โมงห้าโมงยัง พี่น้อง บ่าวเล็ก คนมักสดอีกแล้วเนาะ ยกเลย บ่มีปัญหา เอาให้เบิด พี่น้อง เอาให้เบิด สำเร็จพี่น้อง มาเจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อขอบใจบ๊ายบาย